คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมนตการพารวยและแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ วันที่ 17 เมษายนเนาะค่ะ แอดกะได้เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากนะคะปู่ทุ่งฝนต้นโพธิ์ทองเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของปู่กะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะปู่เพิ่นให้58นะคะ เป็นเลข6คู่6หางเท่านั้นเนาะค่ะ กัด ปู่เพิ่นให้มาตรงๆแบบบ่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เนาะค่ะแอดก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขแนวทางจากปู่ทุ่งฝนนะคะก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะว่าปู่ทุ่งฝนเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่เป็นแนวทางให้นะคะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
มาหาบุญก็ได้บุญล่ะ
มาหาบุญ
ได้บุญ
มาหาแนวทาง
ในแนวทางก็ได้เป็นบุญคือเก่าล่ะไปฝาก FC เนาะ
ตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะปู่
ก็ได้โชคได้ลาภไปฝาก FC นำ
ค่ะ
มานำวัดนำวา
ครับ
เขาก็มาเพื่อแสวงบุญคือเก่าหั่นล่ะเนาะทำแสวงบุญน่ะเอาบุญไปฝาก FC เด้
ครับผมคันเพิ่นมีโชคมีลาภหมายถึงว่าเพิ่นเกิดบุญเกิดกุศลเนาะปู่เนาะ
เพิ่นก็นั่นแหละ แม่น ก็เบิ่งกันแย่งกันนี่ล่ะวัดก็เพิ่งบวรบ้านวัดโรงเรียนนี่เนาะ
ครับผม
บ้านวัดโรงเรียนดูแลกันเบิดเอามีหยังทุกคนก็มามีความหวังทุกคนล่ะหวังได้ตัวดีตัวเด่นหวังได้ลาภได้โชคหวังได้บุญไปนำกัน มีแต่คนที่เขาหวังไปเบิดล่ะเนาะ
แม่น
หวังทุกอย่างน่ะมันกันน่ะมันเข้ามาในวัด
ทุกคน
แต่เรามีแต่คนดีๆแหละเข้ามาในวัด
ครับผม
คนส่วนมากเขาโอ้ยบ่มักวัดไปพุ่นนะบ่มักวัดสิไปไสล่ะสักมื้อหนึงก็เข้าวัดที่เก่า
สุดท้ายก็เข้าวัดคือเก่าเนาะค่ะ
สุดท้ายก็มาในวัดที่เก่า
วัดก็เป็นสถานที่
แต่เอง
วัดก็เป็นสถานที่พักพิงของผู้คน
เป็นที่พักพิง
จิตใจ
ปู่ทุ่งฝน
มานกันบ่ล่ะ
ก็
ได้ผู้ละนิดละหน่อยอยู่
ได้
โอ้
ค่ะ
นิด
ก็ยังดีเนาะดีกว่าบ่ได้
ได้นิดหน่อยอยู่ปู่
ค่ะ
เออเอาดีๆ
ได้ลอตเตอรี่ใบสองใบเหมือนกัน
ไปเรื่อยๆ
5885เนี่ยได้ยินว่าเป็นเลขอั้นค่ะ
ขนาด แต่ต่อหวดมันก็ยังอั้นให้อยู่เนาะ
อั้นใดคือเก่า
ถ้าซื้อ
ก็มันเข้ากันหลาย
ค่ะซื้อไว้เขาก็มาคืนคือเก่าค่ะ
บางทีเรา แต่บางเจ้าเพิ่นก็บ่คืนดอกว่าเนาะ
ค่ะมันอยู่
บางคนก็ซื้อแล้วก็ซื้อเลย
ค่ะ
คือเขาบ่อั้นดอกเขาเพียงแต่ว่ามันเต็มนะ
ค่ะ
เบิดแม่นบ่ล่ะ
ขายซ้ำเต็ม
แต่เราส่วนมากก็บ่กล้าซื้อปานใดเดะต้องรออยู่เนาะรอจนไปๆมาฮอดอั้นซ้
จ้า
แม่นค่ะ
ำรอเวลา
เบิ่งก่อนจั่งซี้นะคะ
แม่นเบิ่งก่อนแม่นบ่น้อ
เบิ่งเบิ่งผู้นั้นผู้นี้ใส่กันก่อนค่ะ
ส่วนมากอะถ้าเราตัดสินใจไปเลยมันก็ดี เราก็บ่กล้าเปลี่ยนคือว่า
เอาหลายๆอาจารย์ก้อนสะบัด
เออเอามาเบิ่งรอเบิ่งสำนักอื่นสำนักนั้นสำนักนี้เพิ่นสิมาอันนั้น มาแบบใดตำกันแบบใด เราก็มีมาฝากคือเก่าล่ะเนาะเป็นแนวทางต่อไอ้ต่องวดก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ต่องวดก่อน เนาะตัวนี้เด้อ
นี่เป็นตัวเลขต่องวดเนาะค่ะปู่
ต่องวดก่อน
และปู่ก็จะมีโค้งสุดท้ายคือจะ
เออเดี๋ยวค่อยมาเน้นทีหลังเนาะ
ค่ะ
มันเน้นเอาทีหลัง ถ้ามันบ่ชัดก็ซูมเอาเด้อ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ทันเน้นดอกมัน บ่ทันได้อิหยังอยู่ เกือบตัดออกตัวละ58เนาะ ญ้อนบ่มักเดะล่ะ
วิ่ง6กับ9บ่ปู่
แม่น6กับ9มันสิเด่น ตัวใดบ่ทันรู้จัก มักตัวใดก็ค่อยพิจารณาทีหลัง ยังมักทั้งสองอยู่ตอนนี้ <laughs> ยังมักทั้งสองตัวอยู่
ตอนนี้ให้ชุดเต็มไปก่อนเนาะค่ะ
ชุดเต็ม คือสิบ่อยากตัดแล้วล่ะบ่กล้าตัดมันเสียวแล้วล่ะ ตัดยามใดมันเป็นยามนั้นเห็นบ่58มันสิตัด58แนวนี้ก็ยังบ่ซื้อ58เดะ
ให้ FC เพิ่นไปเลือกเองตัดเองเนาะค่ะ
เออบ่กล้าตัดแหม เจอทุกเทื่อ
ออกตัวตัดออกบ่ปู่
อืม
อีหลีเดะ
จ้า
มื้อหนึ่งก็เว้าอยู่เดะว่าสิเอา58ออกเด้ ตัดอยู่บ่มักแนวนี้แต่ก็บ่มักอีหลีบ่มักคือบ่ซื้อ
ปู่เว้าอีหลีตัวเนาะว่าสิเอา
เว้าซุงวดเดะล่ะเว้าซุ
58
ปู่ว่าคันปู่บ่มักตัวใดมันสิออกตัวนั้นเนาะค่ะ
งวด ไม่เรียงกันมาจักว่าจักงวดเดะ
<laughs>
ได้เว้าอยู่ว่าคันปู่บ่มักตัวใดเฮาซื้อตัวนั้นแล้ว
ก็เป็นอีหลี ก็แปลกแท้เลย ตัดออกถูกถูกเงินเจ้าของอยู่เดะล่ะ ออกอายุซั่นแหม อยากไปซื้อเลข ไอ้ เลขที่วัดน่ะ
อืม
ผู้นั้นก็ได้มา32ผู้นั้นก็ได้มา32เลขที่วัดก็31เขาว่าฝันว่าเนื้อเขาเฮ็ดปาดเนื้ออยู่ในวัดนะ บอกเขาอยู่ว่าเลขอยู่นำข่อยนี่ล่ะว่า
อ่า
เลขนำข่อยก็เจ้าของก็มัก53นะ แนมแต่ที่53
ไปทุ่มหาสามน้ำปู
นั่นแหล้วบัดทีนี้โอ้ยเลขออกมา58อยู่นำเจ้าของอีหลีมัน58อายุนี่นะ
อยู่น้ำปูอีหลีติ
เอออยู่นำอีหลี53 3กับ8ตัวเดียวกันก็บ่ว่าเนาะ
ที่จริง 3กับ8ตัวเดียวกันเพิ่นว่าแม่นอีหลี
อยู่ติดกันนั่นนะ
มันคล้ายๆกันไหม
บ่คล้ายแล้วมันอยู่ติดกันนั่นเลขมันน่ะ58 58เนาะ ซื้อส่ำนั้นก็ได้แล้วเนาะได้เงินเนาะ ซื้อ53 58ก็แล้วไป
เลขถ้าออกตัวนี้มันเป็นตัวเต็มรถ
ย้อนบ่มักนั่นล่ะเลยบ่เอานะ ย้อนบ่มัก บ่มักนำเพิ่น เบิ่งชัดๆเด้อ
ต้องลอกน้ำอีสีแดงๆเพิ่น
ทั้งใต้แถวใต้เลข สองแถวนั้นทั้งใต้เลขดับไปนั่น
ค่ะ
เลขดับโอ้
บัดนี้
เลขปู่ให้ลงทุนจะมีหกคู่หกหางเท่านั้นเนาะค่ะ
6คู่ 6หาง
ข้างใต้เขียนเป็นเลขดับไว้
เลขดับคู่
เลขดับ
อันเลขดับนี่ก็ ดับทั้งกลับแม่นบ่ค่ะ
ตั้งไปกลับ
ไปกลับเนาะค่ะ
ตามเขียนไว้นั่นเขียนตามเขียน เขียนไว้เลยแหละกันคนจะถาม <laughs> เพิ่นถาม <laughs> เฮาถามเฮาบ่ให้เพิ่นถามดอก
อ่า
เฮาตอบไปโลด
ไปกลับแล้วนะ
บ่ต้องถามว่าซั่นนะลืมเขียนเนาะบ่ต้องถามดอกนะ
<laughs>
อ่านเอาโลด
FC บางคนเพิ่นนั่นเดี๋ยว
เว้าเล่นซื่อดอก
แอดมินจะเขียนให้เพิ่นเลยค่ะ มันจั่งจะบ่ได้ถามคือปู่ว่า
วิ่ง 6กับ9บ่
เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ
ค่ะ
เลขติดมันนี่01 3 4เลข4ตัวนี่มันก็มีโอกาสมานำกันอยู่เด้อ
เลขติด
มีโอกาสมานำกันอยู่ติปู่
มีโอกาสมานำกัน บางครั้ง มันก็เรื่อยอยู่ดอกว่า มันมากว่าสิแล่นมาหาเลขวิ่ง มันหลายอยู่แต่ว่าบ่ส่วนมากบ่ใช้เดะ
อืม
เอามาใส่ว่ามันสิเข้ากับสูตรนี้บ่
จ้ะ
แต่ที่เล่นเฮ็ดมาสูตรเดียวเบิด
อืม
แต่ว่าเลขสูตรอื่นมามันก็มันตกไปกรอบของมันอยู่ในตัวนี้เบิดนะ
อืม
อันนี้เลขสูตรเดียว สูตรเดียวมันตลอดบ่ติงสูตร สูตรตัวนี้บ่ติงจักเทื่อ บ่ติงสูตรนี้ แต่เบิ่งไปเบิ่งสูตรอื่นอยู่ก็มันก็มาใกล้เคียงกันก็โอเค
วิ่งหกวิ่งเก้า เลขติดมีศูนย์มีหนึ่งมีสามมีสี่ จับคู่นี่มีอยู่หกคู่เนาะปู่
อืม
60 63 69 90 93 94
มักก็จับเอา มักตัวใดก็เลือกเอาจับเอา จับ
ใส่ชุดลงมาก็เป็นเลขดับ
สลากกินแบ่งมันก่อน
เลขดับไปกลับ ให้กลับเองเด้อชุดนี้
เลขจับคู่ก็ไปกลับนำเด้อล่ะ
ครับ ไปกลับด้วยเนาะปู่เนาะ
ไปกลับนำ
ก็บ่หลายเด้แค่12 คู่เนาะไปกลับก็ได้
นั่นล่ะแต่เรา ก็บ่ซื้อเบิดแล้วเรามักตัวใดเราก็เลือกเอาเนาะ
ครับ
แต่ถ้ามีทุนหลายเราก็ซื้อรวดไปก็ได้ส่วนมากจะบ่ค่อยพลาดปานใด
จ้ะ ค่ะ แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าปู่บ่มักตัวใด
ส่วนมากมัน บ่ทันกล้าเว้า
<laughs>
มันยังไกลอยู่ติ
มัน มันสิเว้นอยู่
คันปู่ว่าบ่มักตัวนี้สิแอดจะได้ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะ
เดี๋ยว มีตัวเที่ยวออกให้อยู่
เออ
มีอยู่ในใจอยู่ เอาอย่า
งวดก่อนปู่
นี่แหละอยาก
ฟ้าวเอาเถาะ
บ่มัก
ได้ยินนี่แหละว่า
58เนาะค่ะ
วันที่ผ่านมาเนาะ
แต่ปู่บ่ได้ตัดออกนะคะแค่
บ่ทันตัดดอกเดี๋ยวเอาออกให้อยู่ดอก มีคักคัก
แต่ว่างวดแต่มื้อนี้บ่บอกว่าปู่
บ่
มื้อนี้ว่าท่านบอกว่า
เพราะ
อยู่
บ่มัก
ว่าเพิ่งวันที่17เนาะค่ะ
ในนั้นล่ะ ไปก่อน
อยู่ในนี่แล้วซั่น
เพิ่งมื้อนี้เพิ่งวันที่17 หนึ่งค่ะ
มื้อนี้มันเพิ่งวันที่ 17อยู่
ค่ะ
ครับต่องวด
เหลืออีก เหลืออีกหลายมื้ออยู่
ให้มันฝันไปนี่แหม
ให้เอาฝันมาประกอบเนาะค่ะปู่
ประกอบก่อน
อันนี้ก็เพิ่งต่องวดเนาะ
เราเลขฝันต่องวดเราก็
อ๋อ
ก่อนเราสิอันนี้เรา
โอ้นี่นี่นี่
ก่อนที่เราสิจับคู่อยู่นี่เราเบิ่งทุกคนนำเด้
ค่ะกับเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันนำเนาะค่ะ
มันเหลือหน่อย
แม่น ก่อนที่เราสิจับคู่ตัวนี้เราแนมเบิ่งผลนำ
ครับ
แนมเบิ่งเลขดับนำ
<laughs>
เบิ่งเลขดับใส่
เหลือ 34 30 40
แม่นจับซื้อไปซื้อไปแล้วแม่นว่าโอ้คือดับเนาะ ก็ไปเบิ่งเลขดับผู้อื่นนำสำนักอื่นเพิ่นนำ
ครับ
ค่ะ ไปเบิ่งใส่หลายๆ
มันสิได้ประหยัดทุนเดะเนาะ
แม่นปู่แม่นแม่น
ดีๆ แต่มันบ่แม่นลงไอ้ กองสลากเพิ่นบ่ดับดอกถ้าเราสามารถเฮ็ดให้มันเป็นแบบว่าเราสิประหยัดทุนนี่มันสิเลือกซื้อง่ายแม่นบ่ล่ะเนาะ
อืม ครับ ก็ทำให้เราประหยัดไประดับหนึ่ง
ถ้าเราซื้อช้านี่มันเบิดหลายเดะ
แม่น